ทำไมเหมือนขนาดนี้ ใช่ ผมว่า นี่ ผมว่าเป็นมือมนุษย์จริงๆนะเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ อาจารย์ อันนี้มือคนอีหลีเด้นี่บ่แม่นคนขี้เผิงเด้นี่
คนเอาโคมเอาอย่างไปแล้วกดอันนั้นกดนั่นเอาไปให้หลวงปู่หุ่น
แต่แสดงว่าตอนนี้บ่มีพายุเนาะ
บ่อยู่มันไปแล้ว
แล้วก็ออกไปบิณฑบาตบ้านเฮาคนบ่
ทางพุทธออกทางบนครับ
ไปบิณฑบาตนะ
ครับ
อ๋อ
เขาอยู่เรียกมันไปเพิ่นหันไปบ้านนะท่าน
อ๋อก็ถามโยมแล้วนะตรงนี้ก็ไม่มีพระอยู่นะครับผมครูบาอาจารย์ท่านใดสนใจอยากจะมา
ขึ้นไปเลย
พักภาวนาก็มาได้นะครับผมเนี่ยครับผมเนี่ย
นะครับ
เป็นผาหินใหญ่เลยนะครับผม
จะไปเนี่ย
ครับ
ขึ้นกับเบิ้งเรือ
ได้โยม เนี่ยครับผม ตอนนี้ก็สงบวิเวกนะ โยมนี่อยู่มีกระท่อมอยู่หน้าถ้ำเลยนะหน้าผาเนาะ
ครับ
มีถ้ำบ่ข้างบนมีถ้ำแม่นบ่
นี่ทำเยอะเลยครับนะ
อ๋อเดี๋ยวจะขึ้นเบิ่งขอบใจหลายโยม ขอบใจหลาย
อันมีทำไง พระทลุองค์หนึ่งเพิ่นเอาไว้ล่างแล้วดูทำหน่อย
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นปั้นไว้สองลูกองค์
เดี๋ยวขอบใจหลายโยม
ตามมาทางไหนนะ
มาแถวทางสกลนครพ้น
โอ้ พ่อเพิ่นพันมาละ
ฮะ
เพิ่นมาอยู่น่ะ
โอ้ยบ่รู้จักไผดอก
โอ้
บ่รู้จักไผดอก
ไปแล้วครับ เอาระวังนี่ที่นั่นนะ
โอ้
ขึ้นบังรถ
นี่โยมเขาทำมะเขืออยู่นอน อยู่นี่เลยนะ <laughs> อยู่เฝ้าสวนเฝ้าไร่เขา
ครับน้ำบุญขึ้นบังรถ
โอ้ครับผม อันนี้เรียกว่าผาเทวดานะครับผม เรียกว่าผาเทวดานะ บ้านวังมนตำบลวังสวาบอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับผมเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ บรรยากาศรอบๆก็เป็น นู่นครับผม มีแต่หุบเขานะแถวนี้นะ มีแต่ภูเขานู่นหน้าผาขาวเลยครับผมนู่นน่ะ นะ รอบๆเป็นภูเขาสลับซับซ้อนคือเราอยู่ในหุบเขาเลยนะครับผมนู่นนะครับผม เราอยู่ในหุบเขาแล้วสวยด้วยนะบรรยากาศดีมากครับผม เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับว่า หุบผาเทวดาแห่งนี้เป็นยังไงนะครับผม ทางเดินก็ เป็นทางดินนะครับ แต่ไม่สูงนะมองเห็นอยู่ ไม่สูงไม่สูง นี่ครับ อ๋อนี่ไงครับผม โถเดินมาไม่กี่ก้าวเองนะเดินมาสัก20 เมตรได้ก็ถึงแล้วนะเนี่ยครับผม ไปดูกันครับ อ๋อ มีห้องน้ำเลยนะนี่ห้องน้ำ ท่านใช้ แผ่นพลาสติกโฆษณานะ แผ่นพลาสติกโฆษณามาล้อมทำเป็นห้องน้ำนะ อ๋อ นี่อยู่กลางป่ากลางเขาจริงๆนะ โอ้นู่นครับผม เป็นหน้าผาใหญ่มีช่อง มีช่องมีถ้ำเล็กถ้ำน้อยนะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ อ๋อนี่ ครับผม อ๋อนี่ มี ท่านทำเป็น แท่นคล้ายๆศาลานะ มีค้องมีพระพุทธรูปนะเนี่ย อ๋อ โอ้นี่ครับผม มี ปั้นรูปเหมือน <laughs> โอ้โห น่ากลัวมากครับ โอ้ยทำไมเหมือนขนาดนี้เนี่ย โอ้ย ใช่เหรอ ขอโอกาสครับ ทำไม เหมือนขนาดนี้ ใช่ ผมว่า นี่ ผมว่าเป็นมือมนุษย์จริงๆนะเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ อาจารย์ อันนี้มือคนอีหลีเด้นี่บ่แม่นหุ่นขี้ผึ้งเด้นี่ อีหลีครับ จริงมีมือคนอีหลีครับอาจารย์ มือคนละขาคนอีหลี แม่นครับ
เงินเพิ่นมันนั่นดีเทซิลิโคนเด้
บ่ครับผมบ่เหมือนขนาดนี้อาจารย์ เป็นมือและเท้าคนจริงๆครับ ดูเด้อจริงๆครับผม อ๋อ โอ้โห โอ้โหครับผมผมมองมาปุ๊บ ผมรู้ว่าเป็นมือคนจริงๆครับไม่ใช่ เฮ้ย แม่นบ่ เพิ่นแห้งนะ
ครับ
เฮ้ยนั่น อาจารย์
รูปปั้นรูปปั้น รูปปั้นครับ
โอ้ย
รูปย่าง
เนี่ยครับผม
เพิ่นมาหาเพิ่นอยู่
อะไรจะขนาดนี้ครับผม เล็บ เหมือนคนเล็บมือผู้เฒ่าเล็บมือคนทำสวนอย่างสินะ โอ้โห ครับผมขอโอกาสครับ ครับ ตรงบริเวณหน้าผาเทวดานะครับผมเนี่ยครับ ก็ตรงนู้นยังมีบันไดขึ้นนะเดี๋ยวหลวงพี่จะพาขึ้นดูแต่ไปดูทางนี้ก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้กันครับอาจารย์ อันนี้ก็เป็น อ๋อเป็นเงื้อมผาเนาะอาจารย์เนาะ เป็นเงื้อมผานะ ก็ไม่ถึงกับถ้ำหรอกนะ อ๋อนี่มี โอ้ยทำไมสุดหลอนจังเลยตรงนี้ หลอนจริงๆนะนั่น รูปปั้นพระตรงนั้นก็เหมือนคนจริงๆเลยเหมือนมากครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับผม โอ้โห นี่ครับ โอ้โหครับผม ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ ไม่รู้จะพูดยังไงครับนะดูเอานะครับผม โอ้ นะผมว่าคือมือคือขาคนอีหลีเลย รูปปั้นองค์นั้นครับ อ๋อมีระนาดเก่าครับผม ครับมี ระนาดแล้วก็ ไม่รู้ เขาเรียกอะไรนะ นะครับผมมีเป็นเหมือนระนาดเก่า แล้วก็มีพินซอ มีพินมีซอเก่าด้วยนะ ครับผม นาฬิกาโบราณนะเป็นของเก่า อ๋อนี่เป็นรูปปั้น มีใครมาปั้นไว้นะครับผม นี่ครับผม เป็นเหมือนพินเหมือนซอนะ โอ้โห ผาแห่งนี้โอ้โหหลอนจริงๆครับผมสุดหลอนเลยนะ คือ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง โอ้โห ครับ นะ แต่ก็สำหรับครูบาอาจารย์นะที่ชอบ มาภาวนาในที่อย่างนี้ครับผมก็มาได้นะครับผม ในที่ ที่ไหนน่ากลัวก็ตรงนั้นแหละครับผมที่น่าภาวนาที่สุดนะครับผม อ๋อนี่ครับผมเพดาน เป็นหน้าผานะเป็นหน้าผานะไม่ถึงกับถ้ำนะ ครับแต่ก็มีช่องที่ลึกลงไปหน่อยก็อยู่ได้ครับผม เป็นที่หลบแดดหลบฝนได้ครับผมนี่ครับ เป็นรูปปั้น ก็ไม่รู้ว่า ใครมาปั้นไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม อ๋อนี่ครับ แต่ คง ไม่มีพระอยู่ประจำนะครับคือมีพระไปไปมามาอย่างนี้นะครับผม ก็เลยดูโทรมๆหน่อยนะ ไม่มีใครคอยมาปัดมากวาดนี่ครับผม เป็นเงื้อมผานะครับผม โอ้ข้างใน เป็นเหมือนถ้ำนะ ก็อ๋อเป็นถ้ำนะแต่ไม่ลึกนะครับผม นี่ครับผม มองนี่คือที่สุดมองนี่นะครับเนาะ สุดนะ ข้างหน้าถ้ำก็มีต้นไม้นะพรางแสงนะครับผม เนี่ยต้นไม้สวยเลยนะ ใบเขียวพรางแสงทำให้ ยามบ่าย แดด ไม่ส่อง ตรงนี้เป็นเหมือนถ้ำนะครับ เป็นเหมือนถ้ำลงมาหน่อย เดี๋ยวหลวงพี่พาเข้าดูแต่ยุงไม่เยอะนะ ดูจากทางเข้ามาแล้วยุงน่าจะเยอะแต่เข้ามาแล้วจริงๆแล้วยุงไม่เยอะนะ อ๋อเป็นเหมือนถ้ำเล็กๆนะครับผม เป็นเหมือนถ้ำเล็กๆแค่นี้นะครับผม พอได้หลบเงียบๆนะ ครับผมเป็นถ้ำ เนี่ยก็มีปล่องทางออกทางเข้านะ2 จุด ก็มีหินงอกหินย้อยนิดหน่อยนะครับผมแต่ เขาหยุดการเจริญเติบโตแล้วเนี่ยนะครับผมเป็นร่องรอยของหินงอกหินย้อย เพดานถ้ำเป็นหินเกลี้ยงนะครับผม เกลี้ยงเย็นครับผมค่อนข้างเย็น อ๋อเป็นถ้ำไม่ลึกนะเป็นถ้ำเข้ามานิดหน่อยไม่ลึก อ๋อ นี่ครับหน้าผาเทวดานะ ครับตรงนี้ผาเทวดา บ้านวังมน ตำบลวังสวาบนะครับผม อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะครับผม มีโต๊ะนั่งเล่นด้วยนะเป็นไม้แผ่นเดียวเลยนะ ไม้หน้ากว้างมากนะไม้ หน้ากว้างเป็นเมตรเลยนะ ก็ ครูบาอาจารย์ที่ชอบ ภาวนาอยู่เงียบๆนะครับผม ก็มาอยู่ได้นะ ลงจากเขาไปนะลงจากผาตรงนี้ไปนะ ก็จะมีบ้านโยมนะเขามาทำสวนมะเขืออยู่ พอได้พึ่งพาอาศัย ช่วยเหลือพระนะ โอ้ครับผม แต่ที่สุดหลอนคือขึ้นมาแล้วเจอ รูปปั้นพระนะโอ้โหมือเท้า ไม่น่าเชื่อว่า จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งปั้นเพราะว่า ลายหนังเล็บ หนังเล็บนี่เหมือนมากครับผม โอ้นกนางแอ่น นี่ครับผม เนี่ยนะครับบริเวณรอบๆนะหน้าผาเทวดานะ เนี่ยเป็นโขดหินนะ เป็นโขดหินต้นข่อย ครับ แล้วก็มีที่นั่งฉันข้าวนะข้างหน้านะ เป็นแท่นนั่งเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นเหมือน จะเป็นเหมือนพื้นบ้านเลยก็ว่าได้นะเป็นเหมือนศาลานะศาลาไม่มีหลังคาไม่มีอะไรเอาแผ่นหินข้างบนเป็น หลังคานะครับผม นะครับรูปปั้นโอ้โห หลวงพี่ละสุดหลอนเลย ตรงที่มีบันไดขึ้นก็น่าจะเป็นถ้ำเข้าไปนิดหน่อยนะ นี่ครับผมมี ไม้กระดานปูนั่งอย่างดีเลยนะครับผมทำดีอยู่นะ มีเสื่อมีอาสนะนะครับผม เนี่ยลงไปนิดเดียวนะก็ถึงถนนทางเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วเรา20 เมตรแล้วเดินขึ้นมาครับผม เดี๋ยวหลวงพี่พา ขึ้นไปดูข้างบนนะครับผม นี่ครับผมปีนบันไดขึ้นตรงนี้นะ นู่นเป็นห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำนะ เดี๋ยวครับอาจารย์ ครับผม แต่ตรงนี้มี อ๋อตรงนี้เป็นเหมือนถ้ำนะถ้ำขึ้นมานะครับตรงนี้นะ มีถ้ำ กว้างไหมกว้างนะแต่ไม่สูงครับ เดี๋ยวมาพี่หาไฟก่อน กว้างแต่ไม่สูงนะแล้วก็มี ขี้ค้างคาว นิดหน่อยครับผม เนี่ย ตัวนี้มีด้ามกด มีเป็นขี้ค้างคาวนะ มีร่องรอยของคนเข้ามาอยู่นะ มี โอ้ครับผม เป็นเหมือนถ้ำค้างคาวนะตรงนี้นะขี้ค้างคาว สวยอยู่นะแต่ว่าไม่มีใครมาทำความสะอาดไง นี่ครับผม โอ้ กว้างอยู่นี่ครับผม เป็นช่องทะลุนะครับแต่ฝุ่นเยอะนะพื้นถ้ำแล้วก็มี <laughs> รังนก โอ้ครับผม นะเป็นช่องเหมือนหน้าต่าง แล้วก็มีหินงอกหินย้อยนะที่ลงมาปิดหน้าถ้ำ ครับ ก็ เฮ้ย นี่มันรังอะไร ครับก็สำหรับครูบาอาจารย์ที่ชอบความสงบวิเวกนะครับอยากจะมาปลีกวิเวกนะ อยู่ถ้ำเงื้อมผาป่าเขานะ มาอยู่ภาวนาลองดูเงียบๆนะ ก็ลองดูนะครับผมลองดูมาลองดู อันนี้เป็นเหมือนตู้เหล็กเก็บของนะ มีแค่นี้นะครับตรงนี้นะครับมีแค่นี้นะ ครับชั้น2นะ ขึ้นบันไดมานิดเดียวนะครับผม เนี่ยขึ้นบันไดมานิดเดียว หน้าถ้ำครับ มีต้นไม้นะ พรางแสง แล้วก็ ข้างหน้านะครับผม เป็นภูเขาหินที่สวยมากนะครับรอบๆบริเวณแถวๆนี้นะครับผม พื้นที่แถวนี้ใช่เลยครับผม ทางเดินนี่ก็รอบๆไปด้วยภูเขาที่ มีวิวสวยครับผม ดูแล้วก็สบายอกสบายใจชื่นอกชื่นใจกับธรรมชาตินะ สำหรับ ครูบาอาจารย์ที่เบื่อความวุ่นวายนะครับผมเบื่อความวุ่นวายอยากจะ ค้นหาความสงบทางจิตนะครับผมก็กราบนิมนต์มาได้นะครับผมที่ ผาเทวดานะครับผมบ้านวังมนนะครับผม ตำบลวังสวาบอำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะครับผมที่อยู่หลวงพี่ก็ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะครับผม ก็ตามที่อยู่นะครับ <laughs> ก็หลวงพี่ก็ โชคดีนะที่ครูบาอาจารย์เมตตานะพามาดูมาชมนะ อ๋อเลยครับผม เป็นเขาหินแท่งๆเลยนะสวย อ่ะครับผมก็วันนี้หลวงพี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม เอาไว้โอกาสหน้านะครับผมถ้าหลวงพี่ไปเจอถ้ำเงื่อมผาป่าเขาวัดร้างตรงไหนที่น่าสนใจน่าไปอยู่บำเพ็ญภาวนา หลวงพี่ก็จะได้นำเสนอมาให้ได้รับชมในโอกาสหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้หลวงพี่ลาไปก่อนสาธุครับผม ครับ แถวๆนี้ก็คือถ้ามีพระมาอยู่ก็มีโยมอุปถากนะครับผมเขาก็รับส่งนะผมถามครูบาอาจารย์แล้วนะ แล้วก็มีโยมรับส่งโยมมาอุปถากอุปถัมภ์นะครับผมอยู่ได้ครับผมอยู่ได้ อ๋อต้นไม้กำลังสวยนะ อ๋อ มีคอมเมนต์ของโยมคนหนึ่งถามว่า เถากระไดลิงเป็นยังไงนี่ครับผม นี่ พอดีเจอพอดีไงเนี่ยครับผมเถากระไดลิงนะเนี่ยสวยนะ บางคนเขาก็เอาไปทำไม้เท้าเอาไปทำประดับบ้านเอาไปทำ ม้านั่งเก้าอี้ไปประดับร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะครับผมเถากระไดลิง สรรพคุณทางยาก็มีแต่หลวงพี่ไม่รู้นะแต่ได้ยินว่าเป็นยาอยู่ <laughs> ตรงนี้จะว่า สุดหลอนก็ว่าสุดหลอนอยู่นะครับผม <laughs> ก็พากันรีบลงมานะครับ ตรงนี้นะบ้านโยมนะ เป็นบ้านโยมที่อยู่หน้าผาเทวดานะครับหุบผาเทวดาแล้วก็เขาปลูกมะเขือนะ ปลูกมะเขือปลูกพริกนะ เนี่ยครับผมบริเวณรอบๆนะ แล้วก็ทางเข้ามาครับผม ครับผมโอ้โหนี่ครับตรงนี้นะธรรมชาติแถวนี้นะครับผม อำเภอภูผาม่านสวยมากนะครับนี่ครับ เป็นทิวเขาเป็นกระท่อมกลางไร่กลางสวน น่ามาเที่ยวครับน่ามาชมมากน่ามาเที่ยวมากสวยครับบรรยากาศดีมากนะ ตรงนี้ครับผม เขาเรียกว่า สระมรกตนะครับผม สระมรกตนะ ก็ครูบาอาจารย์พาขี่รถผ่านมาแล้วก็ เห็นป้ายบอกนะครับผมนี่ครับผมโอ้โหครับผมน้ำ นี่น้ำเขียวเป็นมรกตแล้วนะมองตรงนี้นะแต่ถ้ามองกลางๆมันก็ทึบอ่ะนะ ต้องมองขอบๆถึงจะเห็นนี่ครับผม มองขอบๆจะเป็นสีมรกตเลยครับผม ตรงนี้คือเหมืองหิน เหมืองหินนะครับผมเขาขุดเอาหินไปนะ เขาขุดเอาหินไปแล้วก็ เลยเกิดเป็นบ่อนะครับผมเวลาฝนตก แม่นบ่อาจารย์อันนี้เป็นน้ำขังฝนหรือน้ำออกบ่อ
เขาลุงโมเขา เขาเป็นลุงโมเขาเป็น
นะ โอ้โหน้ำ เป็นสีมรกตเลยนะโอ้ ข้างล่างก็มีนักท่องเที่ยว <laughs> เขาถ่ายรูปอยู่นะ ครับเป็นเหมืองครับเป็นเหมืองหินเก่า นะครับภูเขาแถวนี้ก็จะเป็นหินอย่างนี้แหละครับผมสวยนะ ครับผม สระมรกตแห่งนี้นะครับ อยู่บ้านสองคอนนะ บ้านสองคอนตำบลนาฝายอำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะครับผม โอ้น้ำเขียวครับ น้ำเขียวสวยมากครับ
อ๋อตรงที่เขาเห็นนะ
ข้างล่างมันเป็นเหมืองหินเป็นเหมืองหินแล้ว เขาสิระเบิดขุดไปขนไปจนข้างล่างเป็นบ่อเลิกรถสิแล่นวนลงหนะ ครับครูบาอาจารย์พามาลงมาดูใกล้ๆนะครับผม น้ำสวยมากนะ ใส โอ้โห นี่ครับผม น้ำใสเลยนะเนี่ย เนี่ย
ขนาดมันก็เราติดนี้อากาศลึก
นี่ น้ำใสเป็นมรกตเลยนะนี่ สวยมากนะ
ระเบิด ผมรู้ว่า
นี่แต่บุเร่